สวัสดีค่ะ EP ที่7นะคะ แบ่งปันถักเสื้อโครเชต์ลาย องุ่นใต้ใบนะคะ EP ที่7บัวก็จะมาแนะนำในการถัก หรือว่าแบ่งปันในการถัก ขอบคอรอบนอกเนาะ ตรงนี้หลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยก็เลื่อนห่วงเข้ามาให้มันอยู่ในกึ่งกลาง ของโซ่ที่1แล้วก็ขึ้นโซ่3ขึ้นโซ่3แล้วก็มาถัก3หลักกดพร้อมกันนะคะ แบบนี้นะ ตรงนี้ถ้าใครจะใส่4หลักก็ได้นะคะ ถ้าใส่4หลัก4หลักมันก็จะ หนาๆหน่อย แล้วก็หนักๆหน่อย แต่ บัวใส่3แล้วก็ขึ้นโซ่3 1 2 3กดพร้อมกันโซ่3ลงมา X ในช่องถัดมาช่องระหว่างตัว V ขึ้นโซ่3ทุกช่องตัว V จะถัก3หลักลง แบบนี้แล้วก็ กดพร้อมกันนะคะ1 2 3ก็จะได้แบบนี้นะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 3ถักแบบนี้ไปจน วนรอบแล้วก็มาเชื่อมต่อ แถวกัน สำหรับรอบคอก็จะถักอยู่ อีก2แถว แถวนี้อีกแถวกับแถวหน้าแล้วก็จะได้ขึ้นลายเลย จะมาคำนวณลาย นะคะ ถักแบบนี้ไปเลยค่ะ จบแถวนะคะ ก็โซ่3มาแล้วก็ซีลงไปในจุด เริ่มต้นได้เลยค่ะ ซีแล้วก็ดึงผ่านออกมา แล้วก็ซีเข้าไปในตรงสอดเข็มเข้าไปในตรงโซ่สามแล้วก็ขึ้น โซ่สี่ แล้วก็มาเอ็กลงด้านนี้ห่วงนี้ โซ่สาม ที่เหลือก็ถักโซ่สามจนล้นรอบนะคะ X ไปตามโซ่เลยค่ะ X ไปแบบนี้ให้มันเป็นห่วง X ลงทุกช่อง ทุกช่องห่วง ทุกช่องหรือว่าทุกห่วง หนึ่ง สอง สาม ถักแบบนี้ไปได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาจบแถวกัน จบแถวนะคะ หนึ่ง สอง เหลืออีก ห่วงหนึ่งก็มาถักให้เสร็จ แล้วก็ ห่วงถัดมา ทีนี้ก็ มาเชื่อมต่อจุดเริ่มต้นตรงนี้ สีเข้าไปเลย แล้วก็ดึงผ่านออกมา จะยากๆหน่อย แล้วก็สอดเข็มเข้าไปอีกรอบนะคะ สองครั้งเลื่อนห่วงเข้าไปขึ้นโซ่สามไว้ แล้วก็จบ